สวัสดีครับ ผมซีเกมดำรงมินทละนะครับ กับรายการเที่ยวสร้างภาพนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าหนองชาดนะครับตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับผม วัดนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือ พระพิมพ์สมเด็จนับหมื่นองค์นะครับ ที่นำมาทำเป็นผนังวิหารนะครับ จึงได้ฉายาว่าวิหารคดหมื่นสมเด็จครับ เราจะไปหามุมถ่ายรูปกันครับผม ครับเราก็เข้ามาในวิหารแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเจอ โบสถ์หลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในวิหารนะครับ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากครับผม ด้านผนังจะเป็นกระจกแล้วก็ แกะลายพุทธประวัตินะครับ เราจะมาลองถ่ายรูปดูนะครับ อุปกรณ์ที่ผมนำมานะครับ ก็จะเป็นกล้อง Canon นะครับ 6D แล้วก็เลนส์ 17-40 ครับ เราจะมาลองถ่ายดูครับ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่สวยงามของวัดนี้นะครับ เป็นมุมที่เราจะเห็นรายละเอียดของโบสถ์ได้ชัดเจนนะครับ จากมุมที่เรายืนแล้วก็ส่องออกไปนะครับ ก็ สวยครับ ถ้ามีโอกาสได้มาไม่ควรพลาดนะครับสำหรับมุมนี้ และอีกมุมหนึ่งที่ผมเดินมาเจอนะครับ ก็จะเป็นทางเดินของวิหารคดครับ ซึ่งจะเป็น เส้นนำสายตา ของ เสาแล้วก็ ผนังของวิหารนะครับ ก็จะเป็นแนวยาวนะครับ ไปจนถึงพระประธานนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ สุดมุมนั้นพอดีนะครับ เราจะมาลองถ่ายรูปกันครับ หลังจากที่เข้าไปถ่ายภาพข้างในวิหารคดนะครับ รู้สึกประทับใจมากนะครับ กับ ข้างในวิหารนะครับ ไปเจอ พระสมเด็จนับกว่าหมื่นองค์นะครับ ที่อยู่ข้างใน แล้วก็ มีอุโบสถหลังหนึ่งที่รู้สึกว่า สวยงามมากหลังหนึ่งในสารคามนะครับ ประทับใจครับ จาก คำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับว่า บริเวณนี้จะเป็นป่าช้าเก่านะครับ แล้วก็จะ เป็นป่าของต้นชาตินะครับ จึงได้ที่มาของชื่อวัดว่าวัดป่าหนองชาดหลังจากที่พระอาจารย์เบิ้มนะครับ เข้ามาสร้าง สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มีชาวบ้าน ที่เลื่อมใสศรัทธานะครับ เข้ามาร่วมบริจาค สร้างวัดแล้วก็ทำบุญนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ประมาณ 90% แล้วเพื่อนๆที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับ ก็สามารถ เข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับผม วัดป่าหนองชาดนะครับ จัดว่าเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะครับ หากเพื่อนๆสนใจจะมาถ่ายรูปหรือว่ามาทำบุญไหว้พระ ก็ไม่ควรพลาดนะครับมุมสวยๆเยอะ อย่าลืมแวะมากันนะครับ